อะไรครับคุณมวย
Potato long ครับ
อืม
ก็คือเป็นมัน มันฝรั่งเนาะแต่ยาว
ฮะ โห
นี่ไง long potato
อืม
ความยาวเท่ากับหนึ่งฟุตสามสิบเซนใช่ไหม
โอ้โห
ทาโกยากิ
อันนี้อะไรครับพี่มนต์
ทาโกยากิขนมครกญี่ปุ่น
ขนมครกญี่ปุ่น
ใช่ทาโกยากิอันนั้นยากิโซบะ
ยากิโซบะ
อาหารประจำชาติญี่ปุ่น ให้ ฟิลิปปินส์ ใช่เดส ใช่เขาคิดว่าเราเป็นคนฟิลิปปินส์ใช่ญี่ปุ่น
<laughs>
บิงคุโรお願いします。